สวัสดีครับท่านผู้ชม ประเด็นที่ผมจะนำเสนอต่อท่านในวันนี้ก็คือ ผลกระทบอันเกิดจากการที่คนเราขาดน้ำ ท่านผู้ชมครับ คนเราเนี่ยนะครับ ประกอบด้วยน้ำประมาณ หกสิบเปอร์เซ็นต์ โดยน้ำนั้นมีบทบาทสำคัญต่อกระบวนการต่างๆ ที่ทำให้คนเรามีชีวิตอยู่ได้ และก็ทำให้สุขภาพของเราอยู่ในสภาพที่ดี จากผลของการศึกษาได้รายงานออกมาว่า มีคนจำนวนไม่น้อยนะครับ ที่ไม่ชอบดื่มน้ำกัน ส่วนใหญ่น้ำที่เขาได้รับนั้น เป็นน้ำที่ได้จากอาหารที่เขาบริโภคในแต่ละวัน จึงเป็นเหตุให้ไม่สามารถได้รับน้ำในปริมาณที่เพียงพอกับความต้องการ จากการที่เขาขาดน้ำไปนั่นเอง ในระยะยาวนะครับ มันจะทำให้เขาเกิดอักเสบเรื้อรังขึ้นในที่สุด และจากการอักเสบที่เกิดขึ้น ได้นำไปสู่ปัญหาทางสุขภาพหลายอย่าง ท่านผู้ชมครับ ในกรณีที่คนเราขาดน้ำในระยะยาวนั้น มันจะมีผลกระทบต่อส่วนต่างๆของร่างกาย สิ่งที่เราควรทราบก็คือ ส่วนแรกอันได้แก่สมองและเส้นประสาท สมองของคนเรานั้น มันประกอบด้วยน้ำประมาณ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ และสมองเองจำเป็นจะต้องได้รับพลังงานจากน้ำตาลสูง และน้ำตาลที่สมองได้รับนั้น จะถูกนำส่งโดยกระแสเลือดนะครับ ภายใต้ภาวะที่คนเราขาดน้ำไป มันจะทำให้กระแสไหลเวียนของเลือดไปยังสมองลดลง เป็นเหตุให้สมองไม่ได้รับน้ำตาลในปริมาณที่เพียงพอกับความต้องการ มันจะก่อให้เกิดอาการที่สำคัญคือ มีอาการปวดศีรษะ เกิดมีอาการซึมเศร้า ทำให้การตัดสินปัญหาลำบากขึ้น นอกเหนือไปจากนั้นแล้ว เส้นประสาทเอง ก็มีความไวต่อการขาดน้ำเช่นกัน ภายใต้ภาวะการขาดน้ำ มันจะทำให้คนเราเกิดมีอาการปวด ไม่มีเรี่ยวแรง มีอาการเหนื่อยล้า ตลอดรวมถึงสูญเสียความอดทนไป ท่านผู้ชมครับ ภายใต้ภาวะการขาดน้ำ ร่างกายจะหลั่งสารฮิสตามีนออกมาในปริมาณสูง เพื่อกระตุ้นให้ร่างกายของเรากระหายน้ำ จากการที่ร่างกายของเรามีปริมาณฮิสตามีนในปริมาณสูง มันจะทำให้คนที่เป็นโรคหืดหอบ มีอาการเลวลงนะครับ นอกเหนือไปจากนั้น มันยังทำให้เกิดมีอาการเหนื่อยล้า มีอาการปวดเรื้อรัง จากการที่คนเราใช้สารแอนตี้ฮิสตามีนหรือยาแก้ปวด เพื่อรักษาอาการที่เกิดขึ้น มันจะทำให้ความกระหายน้ำหายไป เป็นเหตุให้เขาผู้นั้น ขาดน้ำต่อไปนะครับ นั่นคือผลกระทบอย่างแรกอันเกิดจากการที่คนเราขาดน้ำ ท่านผู้ชมครับ โอกาสหน้าผมจะเรียนให้ท่านได้รับทราบถึงผลกระทบอันเกิดจากการขาดน้ำตอนต่อไป สำหรับวันนี้ผมขอยุติลงแต่เพียงแค่นี้ สวัสดี